สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ช่วงกลางวันวันนี้นะครับก็มีปิด เซิร์ฟเวอร์นะครับ น่าจะแก้บั๊กหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เพิ่งมาเปิดใหม่ นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการแก้บั๊ก ด้วยนะครับ แล้วก็ อัปเดตรอบนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะ มีการ รีเซ็ตอะไรกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 2 ช่องตรงนี้เนาะหลักๆเราจะไปดูตรงนี้สัญลักษณ์คล้ายๆปฏิทินเนาะ ตรงนี้ก็เริ่มใหม่แล้วนะครับ เราเริ่มใหม่นะครับ 34 วัน นะครับ มีเวลาให้เหลือนะ ประมาณ 11 35 วันสิ เพราะว่าของผมเปิดมามันเหลือ 34 วันกับอีก 11 ชั่วโมง นะครับ เพราะอันเดิมเนี่ยนะครับ น่าจะรับกันเกือบหมดแล้วมั้งเนาะนะครับ น่าจะรับกันทุกคนแหละนะครับ ก็รอบนี้มาใหม่ก็ อยากให้ทำกันทุกคนนะ ตรงนี้มัน ได้ของขวัญได้ของค่อนข้างดีนะครับ ตัวคูณอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย เราจะได้เอามาใช้ในการฟาร์มแล้วช่วยในการฟาร์มได้เยอะเลยโอเค เดี๋ยวผมไป Monster Park หน่อยละกันเนาะสำหรับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าอันอื่นยังไม่ค่อยได้เข้าเลย ไป แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรผมก็พูดไปนะครับ 150 แล้วนะเพิ่งวันนี้เพิ่งจะ 150 ก็เดี๋ยวผมเข้า ตอนแรกอ่ะผมวันนี้ผมเล่น2ช่วงนะครับ ช่วงแรก ก่อนปิด อัปเดตเนี่ยนะครับ ผมยังไม่ถึง 150 นะครับ ผมก็ ว่าเดี๋ยวจะรอ 150 ก่อนแล้วค่อยเข้าตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะตรงนี้มันจะเข้า อันใหม่นะครับ เนี่ยตรงนี้ล่างสุดเนี่ยมันจะเริ่มที่ 150 นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้านะ อันนี้คือ ครั้งแรกเลยสำหรับการเข้าอันสุดท้าย นะครับ ของประตูนี้นะ ประตูที่2นี่นะโอเค เดี๋ยว ผมเข้าไปเลยแล้วกัน แล้วค่อยไปกดบัฟข้างในเนาะ นิดนึงแล้วกัน อัปเดตของผมนิดนึงแล้วกัน ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยเรื่องของการแนะนำการลิงก์ skill นะครับ เดิมเนี่ยถ้า เพื่อนๆหลายๆคนดูช่องของผมเนี่ย ผมจะ ตอนนั้นซื้อตัว Mage มาเนาะ แล้วก็ขายไปแล้ว ตอนนั้นก็มีลิงก์ skill นะ มีลิงก์ skill อยู่ แต่ว่า คือถ้า Mage เนี่ยมันจะเป็นทางด้านของ Magic Attack เนาะ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า แต่คราวนี้เนี่ยของเรามันจะต้องเป็น Physical Damage นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย โอเค อันนั้นขายไปแล้วด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มใหม่ก็พยายามหาข้อมูล ว่าจะลิงก์ skill ของอาชีพไหนดีนะครับ ก็ไปหาข้อมูลมานะครับ ถ้าเป็นเนี่ย Physical Damage เนี่ยนะครับ ก็จะเอาพวก กลุ่มพวก โจรเนาะกับธนูอะไรเงี้ยนะครับ หลักๆก็จะประมาณ2สายเนี่ย นะครับ เพราะจะให้ค่า critical ให้ค่า stat ให้ค่า damage อะไรพวกเนี้ยนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่แนะนำมา เพราะว่าผมเอง damage ไม่พอนะครับ แล้วต่อไปเขาบอกว่าต่อไปมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ คือหมายถึงว่า damage มันจะไม่พอแบบห่างชั้นเยอะเลย เราจะตีบอสอะไรไม่เข้าเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีของมีอะไร อย่างของตอนนี้ผมมีแค่เซตUnchain แหมจะเรียกว่าเซตก็ไม่เชิง เพราะมีอยู่แค่อันเดียวคือดาบ นะครับ ดาบ2มือของผมเป็น Unchain แล้วก็กำลังเล็งอุปกรณ์อื่นๆอยู่นะครับ ที่เป็นเซต Unchain เพราะจะได้บวกค่า stat ต่างๆได้เนาะ แต่คือ พอมันมีปัญหาเรื่องบอทอะครับ แล้วก็ มีคนแบบ เลิกเล่นกันเยอะ ผมเองก็เหมือน หวั่นๆอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเติมไปเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏ คนหายหมดเลยนะครับ เหลือแต่บอทอันเนี้ยมันก็ กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยเอา เงินที่ได้อะครับ ตอนเนี้ย จากการขายตัวละครตัวแรกเนาะ นะครับ จริงๆผมมีขายตัวละครไปด้วยที่ปั้นเองนะครับ ตอนนั้นปั้นขายตัวหนึ่ง แล้วก็ ไปซื้อตัวละครมา อันนั้นเติม อันนี้เติม ไปซื้อเมจมาเพื่อจะไปตีบอส แต่ว่ามันไม่เข้ามือเนาะ เราเล่นไม่ค่อยถนัด ก็เลย ขายแล้วมันก็เงินเหลือหน่อยนึง ก็เลย ไปซื้อดาบมา พอซื้อดาบมาก็ตีบอสดีขึ้นนะครับ สะสมเงินไปเรื่อยๆ จน สามารถที่จะซื้อ ตัวละครอีกตัวหนึ่งได้ นะครับ เพื่อเอามาลิงก์ skill จริงๆโจรไม่แพงครับ โจรไม่แพง แต่ต้องพยายามดูไอ้นี่เลือดด้วยนะ เรื่องของ ว่าเขาเคยเป็นบอทมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ดูยากนะ ดูเช็คยากอะไรเงี้ย นะครับ แต่พวกนี้เขาจะขายราคาถูกจริง นะครับ เพราะว่าเขา ไม่ได้เล่นมือเนาะ เขาใช้บอท เขาปั้นตัวมาขายโดยเฉพาะไง นะครับ แล้วมีข่าวว่าเขาก็จะแบนย้อนหลังด้วย ผมก็กลัวๆเหมือนกันเรื่องตรงนี้ นะครับ ก็แหมแต่ว่ามันเลือกตัวในเลือกตัวละคร ในตลาดก็เลือกยากจริงๆแหละ ทำไมมันมา Final Stage เร็วจัง มันไม่ค่อยมีบอสเลย เจอละ ขอกดรับก่อนนะ ใช้ท่านี้ปึ้ง เคลียร์ละเร็วจังเลย9ล้าน1 EXP นะครับ โอเค เยี่ยมเลย อ่ะ เดี๋ยวเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าเรื่องหนึ่งที่ถ้าผู้เล่น อยากจะเล่นให้มันสนุกจริงๆอะเนาะเรื่องบอตอาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งอะผมว่าน่าจะแก้ยากจริงๆอะ คือเขาบอกว่าทุกเกมแหละมันต้องมีบอต นะครับ แน่นอนเราเองอะเป็นคนเล่นมือเราไม่อยากมีบอตหรอกเราไม่อยากเจอบอตแต่ถ้าเราเห็นแล้วเราก็แบบ เราก็จะเล่นเกมให้สนุกอะผมเน้นเล่นเกมให้สนุกเนาะ นะครับไม่ได้กดดันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเราเห็นคนอื่นน่ะ ที่แบบเอาเปรียบเราเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปสนใจไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมไม่สนุกเนาะ ก็ เต็มที่นะครับก็คือต้องปล่อยไปแล้วก็ เห็นเขาบอกว่าต้องพยายามปั้นตัวละครของตัวเองให้มัน level สูงๆเร็วๆนะครับมันจะได้ไม่เจอบอต นะครับ ผมว่าอันนี้จริงนะเพราะตั้งแต่140ขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยผมว่าไม่เจอเลยนะไม่เจอบอตเลย อันนี้ก็โอเคนะครับเราก็เหมือนเวลหนีบอทไป นะ แต่เดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนเดี๋ยวจะบอกนะ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะผมเล่นมา หลายวันละหลังจากเลเวล40เนี่ยก็ไม่เจอ เกมนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีก หลาย patch เลย แล้วก็มีอีกหลายอาชีพเลยที่กำลังจะเข้า นะครับตอนนี้เราเป็นกลุ่ม Explorer อยู่เนาะ นะครับเป็นเหมือนนักผจญภัยแล้วก็มีกลุ่มอาชีพของนักผจญภัยอยู่ใช่ไหมครับแยกย่อยออกมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกหลายหลายสายเลยเพราะฉะนั้น มันเพิ่งเริ่มต้นครับอันเนี้ย ก็ รอดูต่อไปแล้วกันเนาะนะครับว่าจะมีอะไร บางคนก็ หนีหายไปละบางคนบอกเลิกเล่นไปละครับ แต่ผู้เล่นใหม่ก็มากันก็อยู่เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นเกมลักษณะของ Play to Earn เนี่ยผมว่าณตอนนี้นะ เกม Maple Story เนี่ยผมว่าเป็นเกมน่าจะเป็นเหลือเป็นเกมเดียวที่ดูดีที่สุดแล้วเกมอื่น เนี่ยมันค่อนข้างนานแล้วแล้วก็ราคาเหรียญมันตกด้วย แล้วบางเกมก็จะไม่ได้เป็นลักษณะของแบบลักษณะของ Play to Earn อย่างเงี้ยบางเกมก็จะเป็นแบบ Click to Earn หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่โอเคนะครับ เมื่อวานที่บอกคือลองซื้อตัวโจรมาใช่ไหมแล้วลองเล่นดูเอ้ยปรากฏว่า ผมซื้อ Dark Knight มานั่นแหละปรากฏว่าลองเล่น ไปเล่นแบบลองไปฟาร์มเล็กๆนะลองไปฟาร์มดู ปรากฏเอ้ยมันก็เข้ามือดีมันรู้สึกว่ามันยัง การฟันการกระโดดอะไรอ่ะมันก็คล้ายมันก็ต่างกับฮีโร่เล็กน้อยแต่ว่ามันมีความใกล้เคียงกว่า mage วิธีการเล่น mage เนี่ยนะครับหรือกลุ่มนักเวทอ่ะมัน เล่นคนละแบบไปเลยอ่ะรู้สึกมันขัดกับเรา ก็เลยคิดว่าโอเคอันเนี้ยน่าจะเป็นหนทางละ ไป เห็นไหมวันนี้โล่งๆอยู่เลยครับเข้า ไม่ค่อยได้เข้าเลยวันนี้ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เองก็อัปเดตด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ราตรีนี้อีกยาวไกลครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเราไปบอสแต่ละตัวแล้วกันเนาะ ไปทีเดียวเลยแล้วกันผมจะเล่นเร็วๆนิดนึงนะ เพราะว่า เสียเวลาเยอะแล้วครับขอไปหน่อย บอสซากุมนะครับผมยังอยู่ที่ normal อยู่นะผมลองชาออสแล้วอะ มันยังไปไม่ไหวอะ เฮ้ยลืมตั้งปาร์ตี้ ไป ไป ลองดูครับ ทำไมตีเบาอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อบัฟหมด โอเค ลุ้นอันนี้เอา โอเค ไปต่อนะครับผมไปต่อนะผมยังมาตีบาล็อกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังตีอยู่ป่ะผมยังตีอยู่นะ บาล็อกอะ ได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไรครับก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ คือบางวันอ่ะมันก็ตีไม่ได้นะหมายถึงว่าตีอะได้แต่ว่ารางวัลอ่ะไม่ได้ นะก็ไม่เป็นไร นะครับมันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าโอเคอะมันมีแค่นิดนึงแหละก็คือเสียเวลารอนิดเดียวแต่ที่เหลือมันก็โอเคครับไม่เป็นไรมัน คือยังไงมันตีผ่านอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเยอะด้วย ก็รออย่างเดียวครับในขณะที่รอก็พูดไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ เรื่องบอทคงอย่างที่บอกคือแก้ยากครับ ก็รอลุ้นครับว่ามันจะมีหรือทีมงานเนี่ยเขาจะมีมาตรการอะไรอย่างไรบ้างเนาะ แต่ยากแน่นอนครับยากแน่นอนเพราะว่า คนที่เขาทำบอทเองอ่ะเขาก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ พอ ออกวิธีการต่างๆมาบอทเองก็แก้ได้หมดเลย แม้แต่ ทำเป็น captcha เนี่ย นะครับ บอท กรอกเร็วกว่าเราอีกเพราะเขาใช้ AI เนาะ เขากรอกเร็วกว่าคนเล่นทั่วๆไปคนเล่นทั่วๆไปยังกรอกผิดเลยผมเองก็กรอกผิด กรอกผิดก็เข้าเจลไปแป๊บหนึ่ง นะครับ เนี่ย คือโอเคแหละผู้เล่นอื่นเขาก็รายงานเราอะไรเงี้ยคือบางครั้งเขาก็ไม่รู้เนาะเขาคิดว่าเราเป็นบอทเขาก็รายงานไป คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะของโดดโดดตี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 อ่ะ เขาจะไม่มองเป็นบอทเท่าไหร่แต่ถ้ามันแวบไปแวบมาอะไรเงี้ยอาจจะดูว่าเป็นบอทใช่ไหมและอย่างหนึ่งถ้าอยู่เฉยๆอย่างเช่น mage เนี่ยตอนนั้นผมโดนก็คือผมเล่น mage อยู่เฉยๆไงอยู่เฉยๆแล้วก็ปล่อยพิษไปแล้วก็ยิงยิงยิงก็อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมตลอด มันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ย เหมือนบอทอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆเราไม่ใช่นะเราเล่นปกติของเรา นิดนึงแล้วกันเรื่องของบอส คือต่อไปอ่ะเลเวลสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะแล้วก็ต้องคือบอสจะยากขึ้นเรื่อยๆและใช้เวลาในการตีนานขึ้นเรื่อยๆเนาะผมเห็นหลายๆคนเนี่ย ที่แบบเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยโอ้โหเก่งๆทั้งนั้นเลย นะครับใช้เวลาตีบอสนานมากครับ นานมากเพราะว่าบอสเก่งแล้วก็มี mechanic ด้วยต้องจำ mechanic ของบอสด้วยไม่งั้นก็ตาย นะครับก็ถือว่าเขา เล่นเก่งกันมากนะครับ คราวนี้ผมดูแล้วถ้าบวกลบคูณหารจริงๆอ่ะถ้าตีบอสทั้งหมดเลยอ่ะผมว่าใช้เวลา ทั้งหมดเนี่ยน่า จะมี 4-5 ชั่วโมงอ่ะถ้าเก็บทั้งหมดนะช่วงแบบเลเวลสัก200อะไรเงี้ย ผมว่าคงจะต้องตัดบางอย่างออกไปบ้างอย่างเช่นเนี่ยอะ บาล็อกเนี่ยจะไม่ต้องเข้าหรือว่าอะอย่างตอนเนี้ยผมเองเนี่ย ไอ้ทำอาหารผมก็ไม่ทำแล้วถูกเปล่าเพราะมันได้น้อยคือพอ level เราสูงขึ้นฉีกไปมากขึ้นเนี่ย ทำอันนั้นจะไม่ค่อยคุ้มแล้วไม่คุ้มในที่นี้ก็คือ มันไม่คุ้มกับเวลา คือเราทำไปเนี่ยมันได้ EXP น้อยจนเราไม่ควรทำดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปฟาร์มยังดีกว่านะครับ แล้วก็ Quest เหมือนกัน นะครับตอนนี้ เท่าที่ เห็นข้อมูลเนาะเท่าที่เพื่อนๆคุยกันผมก็ลองดู พอเลเวลสูงๆใน170หรือ200นะครับ ก็มีหลายคนแนะนำบอกว่าเฮ้ย แบบนี้ไม่ต้องทำ quest แล้ว เพราะว่า quest ได้น้อย ไปฟาร์มดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย ลุ้น โอ้โห 1% 1% แต่ก็อยากได้นะอันเนี้ย 1% ก็อยากได้อยู่นะ อ๋อ ผมยังขายเสื้อไม่ออก ได้แค่ คือถ้าขายเสื้อออกมันจะได้เพิ่มมาอีกประมาณสักแสนกว่าๆขายไม่ออกครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ไปต่อแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา ผมน่าจะอัดคลิปนี้ไม่นานนะ เพราะว่า มีภารกิจต้องทำอย่างอื่นด้วย แต่ว่าพยายามจะเล่น เร็วๆอยู่นะครับ เหลือคอนเทนต์อะไรอีกบ้างอ่ะ อ่ะ ตอนนี้เราเข้าอะไรไปแล้วบ้าง เข้าบาล็อกไปแล้ว สกุมไปแล้ว Monster Park ไปแล้ว แล้วก็ Party Quest Cross World ไปแล้ว สุดท้ายก็เป็นของ Party Quest นั่นแหละ แต่ว่าเป็นของน้องมิเชล่าไป อะไรอีกดีนะ ไปแลบดีกว่า ผมขอไปแลบหน่อย ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเลยนะ ผมก็แบบ ส่วนใหญ่ก็จะทำซ้ำๆเดิมๆอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ลืม ทำซ้ำๆเดิมๆ แม้แต่ quest เองนะครับ ที่จะต้องแบบจะเปิดบอสใหม่อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ค่อยได้ทำเลยครับ ยังไม่มีเวลาทำเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เก็บ quest เก่าไปก่อน อย่างที่บอกครับว่าพอเรา เล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เลเวลสูงขึ้นเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะเก็บได้ทุกคอนเทนต์นะ
Come on! Yeah! One with the sword! No hesitation! Face my sword! No hesitation! Face my sword!
เห็นเพื่อนหลายๆคนเรียกตัวนี้โปลิงนะ มันชื่อ System Monster นะ ใช่ไหม N1 มาตัวเนี้ยนะครับ คือถามว่าทำไมถึงชื่อโปลิงมันจะคล้ายๆตัวโปลิงตัว monster ชื่อโปลิงใน Ragnarok กันเนาะไม่แต่คิดว่าเพื่อนๆ ถ้าเล่นเกมนี้ก็คงเคยเล่นเกม Ragnarok แหละ นะครับโปลิงก็จะเป็นแบบสัตว์ที่น่ารักน่ารัก หน่อย ตัวสีชมพู โอเค ไปต่อนะครับ ผมไปต่อนะ เข้าวันที่2แล้ว จริงๆผมมีความตั้งใจจะทำแบบ จะเริ่มเล่นใหม่อีกตัวหนึ่งนะ โอเคละอาจจะมาเอามา link skill ด้วยอะไรด้วย แล้วก็เอามาเล่นกับบอสด้วย ยังไม่มีเวลาเลยครับ อยากจะทำอยู่เพราะว่า ถ้าจะปั้นตัวใหม่เนี่ย จนถึงเลเวลสัก 70 เนี่ยนะ น่าจะต้องใช้เวลาอยู่ ไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าสายกายภาพเนี่ย จะตีค่อนข้างลำบาก จะเก็บเลเวลช้านะครับ อันนี้บอกเลยจะเก็บเลเวลช้ามากครับ คือ damage มันไม่แรงโดยเฉพาะเลเวลต่ำๆครับ damage ไม่แรงเลย นะครับ ใส่ password ไปก่อน โอเค damage ไม่แรงเลยครับ แล้วมันทำให้เรากว่าจะตีจนตายเนี่ย มันใช้เวลานาน โอเค สำเร็จ quest แล้วครับตอนนี้ ตั้งแต่ที่ดูมานะครับ Maple Story นี้นะครับ อันภาคนี้นะ จะเล่นยากกว่าภาคอื่นนิดนึง ตรงที่ว่าหลายๆภาคก็จะมีเล่นบนมือถือก็ได้เนาะ แล้วก็บางภาค เล่น PC ก็จริง แต่ว่าเขามีเปิดบอทด้วย ช่วงหมายถึงว่าช่วงเปิดบอทก็คือแบบ เราเอาตัวไปวางที่ map บาง map แล้วก็คือมันก็ตีเองอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบอาจจะวันหนึ่งให้โควต้า2ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่เนี้ยครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เวอร์ชันเนี้ยมันจะต้องเล่นด้วยมือล้วนๆครับ ถามว่าท้าทายไหม ก็ท้าทายครับ ท้าทาย นะครับ คือไอ้ที่เป็นลักษณะของการเปิดบอทอ่ะ มันก็จะได้ในเรื่องของ การฟาร์มเฉยๆนะครับ การฟาร์ม การเก็บเลเวล แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการตีบอส ก็ยังไงก็ต้องเล่นมืออยู่ดี เนาะ คราวเนี้ย มันไม่ได้มีแค่เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียว มันมีหลายเวอร์ชันใช่ไหม มันก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบว่า เฮ้ย แล้ว ถ้าจะเล่นเวอร์ชันนี้เนี่ย มันจะดีกว่าเวอร์ชันอื่นยังไง เพราะว่าอันนี้มันเล่นมือด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวคงต้องดูมาตรการต่อไป แต่ว่าจุดเด่นของ ภาคนี้นะครับ ของเวอร์ชันนี้แล้วกันเนาะ ของอันนี้นะครับ ก็คือ เรื่องของ การที่มันเป็น Play to Earn แล้วก็เป็น NFT ด้วย นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของตรงนี้แหละ ครับ แต่หลักการเนี่ย ของอันอื่นเนี่ยนะครับของเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกัน นะครับ แต่แทนที่จะซื้อของในนี้ก็อาจจะแบบเติมเงินไปซื้อในตลาดอะไรเงี้ยนะครับ จะแตกต่างกับตรงนี้ตรงที่ว่าตรงนี้มันต้องแลกเงินมาซื้อเนาะแล้วก็เป็นเหรียญแบบเป็นเหรียญลักษณะแบบเป็นเหรียญคริปโตอะไรเงี้ย แต่หลักการอะเหมือนกันแหละครับเหมือนกัน มีตลาดกลางเหมือนกันอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรื่องการลิงก์ skill นะครับ ค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าผมเพิ่งมีตัวเดียวนะเพิ่งไปซื้อมาตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้อง ดูก่อนชั่งใจก่อนว่าจะซื้อหรือว่าจะปั้นเองดีแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วอาจจะนะ อาจจะซื้อนะครับมันเร็วกว่า เพราะว่าถ้าเลเวล70เนี่ยมันใช้เวลาไม่นานก็จริงครับเลเวล70มันแค่วันเดียวก็ได้แล้วเนาะปั้นแต่พอเลเวล120เนี่ยมันยาก คือ เลเวล120มันจะได้ link skill เลเวล2เลเวล70มันได้ link skill เลเวล1ใช่ไหม มันก็เลยไม่เหมือนกันเพราะนั้น ถ้ายังไงอ่ะมันก็ต้องปั้น ให้มันถึง120อยู่แล้วถูกป่ะมันถึงจะดีสำหรับการ link skill เนาะ อ้าว เดี๋ยวนะมันหายไปไหนหมด นี่ไงนี่มาแล้ว โอเคครบ ไป จริงๆฝั่ง physical damage อะนะครับพวกที่เป็น นักดาบเป็นโจรอะไรเงี้ยก็ อาจจะต้อง เน้นกลุ่มพวกนักดาบพวกโจรพวกธนูอะไรครับที่บวกค่า พวก strength พวกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ physical damage จริงๆถามว่าไอตัว สายธนูเนี่ยมันบวก physical damage ไหมมันก็ไม่ได้บวก อย่างนั้นแต่ว่ามันจะบวกในลักษณะที่เป็นcritical นะครับ critical หรือ critical damage อะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะบวกลักษณะแบบนั้น นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมกะว่าเดี๋ยวผมตอนนี้ผมตั้งขายเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง นะครับมันอยู่ที่ราวๆประมาณสักแสนกว่าๆแต่ตอนนี้ผมยังขายไม่ออก ถ้าเกิดว่าแสนกว่าๆเนี่ยผมเอารวมกับตรงนี้ด้วยเนี่ยผมน่าจะมีอยู่ราวๆประมาณสัก200,000 200,000ผมเอาไปซื้อตัวได้นะครับ เลเวล120ตอนนี้ไม่ได้แพงครับแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มนักธนูอะไรพวกนี้มันไม่ได้แพงนะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ แพทใหม่นะครับ ก็ เป็นเรื่องของ ตรงนี้เนาะอยากให้ ทำกันทุกคนนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ให้ของรางวัลดีมาก นะครั้งที่แล้วผมก็ทำจนครบหมดนะครับ จะช่วยทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย นะครับ EXP ได้เยอะนะครับ เลเวลขึ้นไวประมาณนั้น โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ